ไปล่าทั้งหมด
ครับผมก็สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ บริเวณหมู่บ้านนะครับ อยู่หน้าบ้านพุทธที่ทำการผู้ใหญ่บ้านเลย นะครับบ้านเหล่าอาลางหมู่ที่แปดตำบลสวนจิกอำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ขบวนมานู่นแล้วครับ ระยะทางประมาณห้ากิโลครับ จากจุดรวมพลที่ร้าน เอส เอส ชาบู มีรถไถนำขบวนครับ ตามด้วยกระบะสไลด์ ปิดท้ายครับ รวมพลช่วยบ้านไฟไหม้ครับ บ้านของนางพันนี ตีเมฆ เนี่ยครับอยู่ข้างหน้านี่นะครับ อ้าวเป็นเรื่องแล้วครับ ทางเข้าที่จอดรถ ติดลมแล้วครับ อ้าว หยุดตรงนี้จะอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
ผมเป็นอย่างมีรถไถอยู่
สายเด้าครับสายเด้า ทีมงานชอบเด้า อ้าว อ้าวอยู่ตรงนี้ละ <laughs> หยุดตรงไหนอยู่เลย
เออยังยังดีนะนี่เนาะ
<laughs>
ไม่ค่อยเร่งอะไรอ่ะ
ปลายท่อไปเริ่มเลย
อันนี้ถอยขึ้น
ถอยหลังขึ้นเลยครับ แรงจัดแรงจัด วันนี้ก็มากันไม่เยอะเท่าไหร่ครับ แต่ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์มาน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์
เอาน้ำไปราดหน่อย
อ้าวอ้าวอ้าวอยู่แล้วครับโอ้เรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อยเลยครับ อยู่เลย ฮีโน่เมกาห้าร้อย อยู่เลยครับ เจอสายเด้าเข้าไป คูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปดครับ พร้อมดันตูด โอ้ยังยังยัง โอ้โห ยิ่งดิ้นยิ่งจมครับ <laughs> ยิ่งดิ้นยิ่งลงเลยเนาะ
รถคันน้อยพวกครับรถคันน้อยพวก
รถนี่ว่าน้อย
เงี้ยงครับ
รถนี่ว่าเล็ก คันนี้ว่ามันเล็กไป
แม่นครับมันเล็กไป
อ๋อ อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว อ้าวอยู่แล้วครับ อยู่อีกแล้วครับอยู่อีกแล้ว <laughs> โอ้โห อย่าเข้ามาเด้ออย่า อ้าวมาแล้ว อุปกรณ์ลากจูงมาแล้วครับ
งานต่อแล้วงานต่อ
ไอ้ที่จอดอยู่นี่อย่าหวังว่าจะรอด
ได้ช็อตเด็ดเต็มเลยคราวนี้ ถ้าฝนมานี้ดึงทุกคัน
เจอสายเด้าครับ แสดงว่าทีมงานร้อยเอ็ดนี่ชอบเด้า
เด้ากระเด้า
โดยเฉพาะคันนี้ครับ
เอลดี
ผู้ใหญ่จำเนียนนี่เด้าดีกว่าเขา
ก็ยังงงว่ามันไม่มีอะไร
เอารถไถลากครับ เปลี่ยนจากดัน เป็นลากแทน ฝั่งโน้นนี่กลับลำไปจอดที่ใหม่เลยครับไม่เข้าแล้วครับ ไม่เข้าแล้ว กลับลำกันกลางถนนเลยทีมงานผู้ใหญ่จำเนียน อย่างกำลังมา อาเซีย แม่นอย่างกำลังมา
รถไถครับรถไถคันหนึ่งกำลังมา
ดึงสองคันเลยบ่ โอ้โห เตรียมตัวดึงสองคันว่างั้น คนขับกินขาดแล้วนั่น โอ้โหทั้งดึงทั้งดันละการนี้ โอ้โห ต้องใช้ระบบดึงแล้วก็ดันด้วยเลยครับ อ๋อย้ายทุกคันบ่ ย้ายไปนู่นบ่ อ๋อย้ายไปนู่นทุกคันเลยครับ สถานที่ที่เตรียมไว้จอดรถ เจอทรายเด้าครับเอาเอาเด้าอีกแล้ว เหลืออีกสี่คันครับ เหลืออีกสี่คันจะรอดไหม
สบายรถสไลด์บัว จะมาว่ารถสไลด์มาทุนจบแล้ว
<laughs>
รถสไลด์เลยก็ได้
โดนอีกแล้วครับ โอ้โห
เขากูมาติดกูจอดมาเกี้ยนอยู่
เกือบไป
จอดมาเกี้ยนอยู่ เดี๋ยวนะจอด
แมนบ่เนาะ จอดมองแกนอยู่ จอดอยู่ในที่แข็งๆอยู่ครับ อ้าวเตเลอร์ อ้าวอ้าว อยู่ไหมอยู่ไหม รถไถจะลงครับ โอ้โหที่จอดรถ เนี่ยครับฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น บ้านที่ถูกไฟไหม้ ซึ่งตอนนี้ก็ถูกรื้อออกไปแล้ว ทีมงานว่าจะมาจอดอยู่ฝั่งนี้ แต่มันไม่เป็นไปตามแผนครับ อ้าวนี่ก็ติดบ่ อ้าวอยู่แล้วครับ โอ้
เอามามา
โอ้ เอาแล้วกระบะก็เด้าคือกันละบัดนี้ ตากล้องชอบเด้าไหมเนี่ย <laughs> สอยอ เสียหล่อเลยกระบะบอกเสียหล่อเลยงานนี้
เราดีนะผู้ขับที่เราไป
โดนดิครับ
รถดับ รถดับ รถดับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
โอ้ ไป
นี่หกล้อนะครับ นี่หกล้อนะเนี่ย
จอดรถที่แรกแล้ว
โอ้โหกระจายครับ ติดลมกระจายเดี๋ยวช็อตเด็ดนะครับบางส่วน เราจะถูกคัดสรรเอาไปลงที่ ช่อง YouTube ช่องใหม่ นะครับตี๋เล็กสายมันพันโหดนะครับก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแฟนพันธุ์แท้ทุกๆท่านนะครับ ช่วยไปกดติดตามไว้ ซึ่งช่องนั้นก็จะเป็น ช่องที่ เตรียมไว้เพื่อคัดสรรเฉพาะ ฉากโหดๆนะครับฉากมันๆโดยเฉพาะเลย เบอร์ต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ครับเคลียร์พื้นที่รอแล้วครับ ตรงนี้เป็น บริเวณบ้านใช่ไหม
แม่นครับ
แล้วก็เคลียร์พื้นที่ออกเอาดินมาใส่บ่หมดดินไปกี่เท่าไหร่เนี่ย
นี่ ไม่รู้เหมือนกันครับเพราะว่า อบจ อบจรถมารื้อถอน
อ๋อ
รถแมคโครมารื้อถอน
อบจ
ครับ
เดี๋ยวรอชมกันในช่วงต่อไปครับ กับทีมงานสายบุญ ลาไปก่อนสวัสดีครับ